ผู้ต้องขังหมายเลขสามร้อยสี่สิบห้าออกมาหน่อย นั่ง หลู่เจียหนิง เธอกำลังตั้งครรภ์ทารกในครรภ์อายุได้สี่สัปดาห์แล้ว ฉันตั้งครรภ์ แต่เธอยังอายุน้อย เพิ่งจะยี่สิบสองปีเอง อีกครั้งที่ต้องรับโทษ เรื่องของเด็ก คุณต้องพิจารณาให้รอบคอบ ถ้าไม่คิดจะเก็บไว้
不打算要了，
ควรจัดการทำแท้งให้เร็วที่สุด ชุดเสื้อผ้า คุณครับคุณครับ สบายดีไหมครับคุณ ท่านครับ ให้ผมช่วยท่านลงเขา ท่านจะทำอะไร
ผมถูกวางยา ท่านสบายใจได้ ผมรับรองว่าท่านจะตั้งครรภ์ไม่ได้ ท่านเพื่อท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ในที่สุดก็หาท่านเจอแล้ว ฉันไม่เป็นไร หาผู้หญิงคนนี้ให้เจอ เธอสวมแหวนโบราณของตระกูลฉัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอคือ เจ้าของตระกูลฉัน เพ ใช่ กลับปักกิ่ง โอ้ย
หนูหลิง เกิดอะไรขึ้นกับเธอ อ๋อไม่มีอะไรค่ะคุณยาย หนูแค่เผลอล้มที่หลังเขา เท่านั้นเอง นี่คือคุณเฉินผู้จัดการบ้าน
这位是陈管家，你叫他陈叔就
เรียกเขาว่าอาเฉินก็พอแล้ว เขาน่ะ
他呀，
คราวนี้เป็นการเรียกคุณโดยเฉพาะให้กลับไปเมืองปักกิ่ง
这是专门叫你回京市的。回京市？
ใช่แล้ว คุณหายไปนานถึงสิบแปดปีแล้ว
十八年了，
พ่อแม่ของคุณ
你的父母啊，找到
ก็หาเจอคุณแล้ว
宁丫头，
น้องหนิง ในที่สุดเธอก็มีบ้านแล้ว จริงเหรอจริงเหรอ ฉันจะมีพ่อแม่แล้วเหรอ ใช่รีบเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย
你赶快收拾好行李，
ตามคุณเชนไปได้เลย
跟着陈管家出发吧。
ถ้าคุณยาย รอฉันกลับไปนะ ได้เจอพ่อแม่แล้ว ฉันก็จะกลับไปรับเธอ ฮิฮิ
เธอว่าไง จริงๆให้เธอแทนหยานเอ๋อเข้าไปเหรอ
ฉันกลัวนะ โอย จะไม่ให้หยานเอ๋อเข้าไปเหรอ ไปทนทุกข์ทรมานกันเถอะ งั้นก็พาเธอกลับมา ก็เพื่อให้เธอ
อ่า ท่านอาจารย์และท่านหญิงนำกลับมาแล้ว
เธอคือหลู่เจียหนิง
就是陆佳宁。
ใช่ค่ะฉันเอง พวกเราคือพ่อแม่แท้ๆของเธอ
亲生父母
เธอคือน้องสาวของคุณ
是你的妹妹。
หลู่เหยียนเอ๋อ พี่สาว อาเฉินจับเธอไว้ เกต ปล่อยฉันเถอะ พวกคุณจะทำอะไรปล่อยฉันเถอะ
ใครเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนเจียงซีห้าสองสามต้องสงสัยว่าหนีเหตุ ไปกับเราเถอะ เจ้าก็น่ารักจัง เราจะพาเธอออกจากป่าเขาจนๆกลับมาได้แล้ว
นี่เป็นคำตอบแทนเราหรือไง
ชนคนแล้วกล้าหนีอีกนะ เธอทำให้หน้าตาของบ้านลู่เสียชื่อเสียง คุณทำให้เราหมดหนทาง
เราจะให้กำเนิดคุณได้อย่างไร เด็กแบบนี้ คุณผู้ตรวจสอบครับ คุณจัดการตามที่เห็นสมควร เธอควรจะถูกตัดสินจำคุกกี่ปี เราจะไม่มีการปกป้องแน่นอน คุณลุงผู้ตรวจสอบ ฉันขอร้องพวกคุณ อย่าจับพี่สาวของฉันไปนะ พี่สาวของฉันโตมา ในชนบทตั้งแต่เด็ก เธอไม่เข้าใจกฎหมาย เธอไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้ใครตายหรอก พวกคุณพูดอะไรอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้เป็นคนที่หนีจากอุบัติเหตุ ปล่อยฉันนะ ฉันบริสุทธิ์นะไม่ใช่ฉัน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันหายไปนานถึงสิบแปดปี พวกคุณไม่สนใจไม่ถามหา ตอนนี้ถึงตามฉันกลับมา ที่แท้ก็เพื่อให้ฉัน ให้ฉันรับผิดชอบแทนน้องสาว ฉันถึงเป็นลูกสาวแท้ๆของพวกคุณ ทำไมพวกคุณถึงใจร้ายกับฉันขนาดนี้ พวกคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ใจร้ายกันจริงๆ คุณพูดอะไรไร้สาระน่ะ หน้าที่ตรวจสอบ รีบพาเธอออกไปเร็วเข้า ฉันไม่ไปนะ ไม่ใช่ฉันบริสุทธิ์ ปล่อยฉันนะฉันไม่ได้ทำ ฉันถูกใส่ร้าย ฉันไม่ใช่คนหนีเหตุ ฉันถูกใส่ร้าย ฉันไม่สามารถไปได้
ขอโทษครับที่นี่คือบ้านลู่ใช่ไหม ขอโทษครับที่นี่คือบ้านลู่ใช่ไหมใช่ครับคุณต้องการหาคนไหน ผมเป็นผู้ช่วยของคุณเป่ยคุณลู่มีบุญคุณกับคุณเป่ยช่วยชีวิตเขาไว้ผมจึงมาที่นี่ตามคำสั่งของคุณเป่ยเพื่อมาทำการสู่ขอ
การตั้งงานคุณเป้คุณเป้ไหนล่ะ
แน่นอนว่าคุณเป้จากกลุ่มเป้ซื่อหวนอู
คุณเป้คือคนระดับสูงสุด
京师顶级豪门，
มีมูลค่าหลายพันล้านของคุณเป้
裴总，
คุณหมายถึงเขาจะมาขอแต่งงานกับลูกสาวของฉัน
น่าจะเป็นคุณหลี่เสี่ยวจีใช่ไหมสิ่งที่คุณถืออยู่ในมือคือแหวนสืบทอดของตระกูลเปยคุณเปยได้สั่งไว้แล้วต่อจากนี้ไปมันจะเป็นของคุณแล้วและยังมี นี่คือของขวัญแต่งงานจากคุณเปยให้คุณครับกรุณาตรวจสอบดูครับ
อะ เงินสด หนึ่งพัน ล้าน อสังหาริมทรัพย์ทะเลห้าหลังกลุ่มเปยหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
股份呐！
ขอถามว่าท่านพอใจไหมคุณเปยได้สั่งไว้อย่างชัดเจนถ้าคุณหลู
ยินดีฉันยินดีที่จะแต่งงาน ไม่คาดคิดเลยคุณหลูเจหนิงผู้หญิงคนนั้นยังมีโอกาสแบบนี้อีกเหรอแต่ความร่ำรวยที่ฟ้าประทานมานี้ และตำแหน่งของคุณนายเป่ยเป็นของฉันแล้ว คุณคิดอย่างไรบ้าง ฉันคิดแล้ว ศูนย์ สาม สี่ ห้าเด็กคนนี้ อาจเป็นของขวัญจากสวรรค์ที่ส่งไว้ให้ฉัน ฉันจะเก็บเขาไว้อะอะ ออกแรงหน่อยเด็กกำลังจะออกมาแล้วอาสาอา อะ คลอดแล้วเป็นผู้ชาย
是个男孩。
ผู้เสีย มีใครสักคนที่แต่งงานแล้วและทิ้งตัวเองไปภรรยาสาวของเขา
ออกต่างประเทศ
ลูกสะใภ้ของฉันน่ะอยู่คนเดียวในประเทศรอคอยมาหกปีแล้วใจมันเป็นยังไงนะรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมากเลยนะ
แม่คุณไปต่างประเทศเพื่อรักษาตัวฉันก็เป็นห่วงลูกสะใภ้ของคุณนะต้องเข้าใจฉันแน่นอน
哎，
ตอนนั้นคุณหมอก็ยืนยันว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีบุตรสืบทอดโดยธรรมชาติ ใครจะคิดว่าคุณกับสาวคนนั้น แค่ครั้งเดียว กลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณตอนนั้นให้ยาฉัน
จะมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
กันนะ
รีบเดินหน่อย ในใจฉันเหมือน ถูกแมวข่วน ถูกแมวข่วน อยากจะให้ได้กอดเขาเร็วๆ โอ้พระเจ้าช่วยด้วย ขอให้เป็นตอนนี้เลย ให้เขาปรากฏตัวต่อหน้า ฉัน อะ หยานจริง เธอดูเด็กคนนี้สิ เหมือนเธอตอนเด็กๆ แทบจะเหมือนกันแปะ จะไม่ใช่ลูกของเธอใช่ไหม แอบไปมีลูกข้างนอกเหรอ
แม่ หลานชายทองคำของคุณ รอคุณอยู่ที่บ้านนะ อย่าไปนอกบ้าน เห็นเด็กคนไหน ก็บอกว่าเป็นหลานของคุณ
แปลกจริงๆ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ดูสิ จุดนี้ที่มุมตาขวาของเขา ตรงกับที่ของคุณ ไม่มีผิดเพี้ยนเลย คุณยายขอโทษนะ ไม่เจ็บคุณยายใช่ไหม เด็กดีคุณยายไม่เป็นไรหรอก คุณชื่ออะไร ทำไมถึงอยู่คนเดียวที่นี่ คุณยาย ฉันชื่อหลู่อันอัน ฉันกำลังหาพ่อของฉัน มือ อันอัน แม่ สอบครั้งนี้ฉันได้ คะแนนเต็มร้อย ในภาคเรียนนี้ฉันได้ ดอกไม้สีแดงเล็กสิบดอกแล้ว รออีกยี่สิบดอก ก็จะได้ทุนการศึกษา นักเรียนดีเด่นแล้ว จะได้ซื้อเสื้อใหม่ให้แม่ ดีมาก อันอัน แม่ขอโทษลูก ไม่สามารถอยู่ข้างๆดูแลลูกได้ ยังต้องให้ลูกมาดูแลแม่ แม่อย่าร้องไห้ อันอันคนเดียว เรียนรู้หลายอย่างมากมาย ดูแลตัวเองให้ดีนะ ครูมักพูดเสมอ ว่าเธอรู้จักคิดมากกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน แล้วก็ว่าเธอเป็นเด็กโตไปแล้วนะ เด็กคนนี้อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ถ้าไม่มีใครดูแล ฉันต้องให้แอนแอน รีบหาพ่อของเขาให้เจอ ช่วยดูแลเขาแทนฉัน ได้ อันอัน นี่คือของที่พ่อของเธอทำหล่นไว้ ที่ฉันนี่แหละ ความปรารถนาที่ใหญ่ที่สุดของแม่ ก็คือหวังว่าเธอจะมีบ้านที่อบอุ่น เอามันไปหาพ่อ ให้พ่อดูแลแทนแม่ แม่จะดูแลเธอ ได้ไหม แม่ เธอไม่ต้องกังวล ฉันจะหาพ่อให้ได้ รอให้อันอันหาพ่อเจอ และจะกลับมารับเธอแล้วไปด้วยกัน โอเค คุณยายชื่อหลิวอันอาน ช้ากำลังตามหาพ่อของฉันอยู่ ตามหาพ่อของเธอ อืม แล้วพ่อของเธอชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร อาจจะ คุณยายอาจจะช่วยคุณได้นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่ให้ฉันมาแค่สร้อยพระ บอกว่าขอแค่ถือมันไว้ ก็จะสามารถหาพ่อได้
เป็นลูกประคำแบบไหน
เป็นลูกประคำแบบไหน แย่แล้วเมื่อกี้ตอนหยิบยา แย่แล้วเมื่อกี้ตอนหยิบยา ต้องทำลูกประคำหล่นไว้ ที่ร้านขายยา อ้าว อ้าว
นี่คืออะไร
โรคหืดหอบ หยวนจริง ดูเด็กคนนี้สิ แม้แต่โรคทางพันธุกรรมของหืดหอบ ก็เหมือนกับตอนที่เธอเด็ก แปะเลย จะมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องบังเอิญแบบนี้มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ
แม่ ผมคิดว่าคุณคงคิดถึงหลานชายมาก หลานชายแท้ๆของคุณนะ ยังรอคุณอยู่ที่บ้านนะ
ยังดีหน่อย ผมเพิ่งใช้กลยุทธ์หนึ่งไปเมื่อกี้ เอาผมของเด็กคนนั้น
มาได้สักเส้น
หลานชายคนนี้ แน่นอนว่ามีมากยิ่งดี อาจจะนะ เขาก็อาจจะเป็นหลานของฉันด้วย ไป ไปทำเดี๋ยวนี้ การตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ ภายในสองวัน ฉันต้องการเห็นผล
ใช่
เชื่อม คุณชายตัวน้อย ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเรียนหนังสือ อย่าตกลงมานะคุณชาย คุณชาย หลานทองของฉันหลานทองที่รัก คุณยายกลับมาแล้ว โอ้ย นี่ ฉันไม่ไปโรงเรียนหรอก คุณชายอย่าซนเลย คุณผู้หญิง คุณก็แค่ดูแลนายน้อยเถอะ แหวนเพชรสองล้านนี่ มันก็เหมาะกับฉันนะ เขาคือเจ้านาย คุณคือคนรับใช้ โดนตีแค่ไม่กี่ทีจะเป็นอะไรไป อดทนหน่อยจะเป็นไรไป นี่ พวกคุณคือใคร นี่คือบ้านของฉันออกไปให้พ้น โอ้ พระเจ้า นี่ แม่ หยานจริง พวกคุณกลับมาได้ยังไง เทาเทา มานี่สิ เทาเทา นี่คือพ่อกับยาย นี่คือสิ่งที่ใจฉันคิดถึง ที่รอคอยมาหกปี ภรรยาและหลานชาย อา เจ้าตัวแสบนี้ ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นลูกหลานตระกูลเป่ยของเรา สมควรมีมารยาทที่ดี คุณยายเทาเทาเฝ้ารอเจ้าอยู่ แต่ก็รอมาเป็นหกปีแล้ว รีบไปเข้าใกล้คุณยายเถอะ อา คุณยายแก่แล้ว เหม็นมาก ฉันไม่อยากให้เธออุ้มเลย หืออิง หกปีนี้ เธอสอน
เด็กแบบนี้กลายเป็นแบบไหนกันนะ
ไม่ใช่ของงานเลี้ยง เทาเทายังเล็กอยู่ เด็กพูดไม่รู้เรื่อง พวกคุณอย่าไป ใส่ใจเลยนะ เทาเทามานี่ ทำให้เธอไม่เชื่อฟัง ครั้งหน้าไม่กล้าหรือเปล่า ฉันเกลียดคุณยาย พอคุณยายกลับมาฉันก็โดนตี
ไม่มีความเคารพผู้ใหญ่ ไม่มีมารยาทเลย พันธุกรรมของบ้านเป่ย
จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไง
สิ่งที่เลวทราม
แม่ เต๋าเต๋ามักจะไม่เป็นแบบนี้ วันนี้ต้องมีเรื่องที่ทำให้เขาอารมณ์ไม่ดี เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเสมอ ดูสิ ข้างบน ทั้งหมดนี่คือรางวัลที่ได้จากการประกวดร้องเพลง ในช่วงหกปีที่ผ่านมา ของเต๋าเต๋า เต้าหู้ยังร้องเพลงได้อยู่เลย แม่คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณคือคนทั่วโลกที่เป็นนักร้องชื่อดังนะ หยวนจิงยังสืบทอดพรสวรรค์ของคุณมาอีกด้วย ถ้าไม่รับช่วงต่อบริษัทเป่ย ก็คงเหมือนคุณแน่นอน ที่ทาอ้าว ก็ได้ถ่ายทอดพรสวรรค์ของคุณมา ปีเหล่านี้ในระดับนานาชาติ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเล็กน้อย ทาอ้ายังทำอะไรอยู่ ไปใกล้ชิดกับคุณยายเร็ว มาให้คุณยายดูหน่อย
สายเสียงอ่อนแอ ไม่ใช่คนที่เหมาะจะร้องเพลงเลย
นิ้วมือบอบบาง ไม่มีแผลที่นิ้ว ไม่มีร่องรอยการฝึกเปียโนเลย แม่ลูกคู่นี้
ทำไมถึงพูดโกหกกันเต็มปาก แม่จ๋า ก็เพราะอายุน้อยเกินไปไง ต่อไปถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ ก็ให้บอกนะ ฉันจะสอนเอง
ใช่แล้วแม่ ถ้าแม่ไม่สบายใจ พรุ่งนี้ทาโอจะมีการประกวดร้องเพลง แม่มาดูเองก็ได้นะ ก็รู้แล้ว
โอเค
ฉันนี่แก่แล้ว ก็พอดีไปดูหน่อย ในช่วงหกปีที่ผ่านมา เธอเลี้ยงเด็กคนนี้ได้เป็นยังไงบ้าง แม่จ้า ฉันจะพาเต๋าเต๋าขึ้นไป ขึ้นไปฝึกเปียโนก่อน หยวนจิงฉันขึ้นไปแล้ว เต๋าเต่านี่ช่างดื้อรั้นจริงๆ เหมือนกับตอนที่เธอเป็นเด็กเลย แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เขายังไม่เหมือนวันนี้ เราเห็นกันที่โรงพยาบาล เด็กคนนั้นดูเหมือนจะเป็นลูกแท้ๆของคุณมากกว่า
แม่คิดมากไปแล้ว พรุ่งนี้ดูการแสดงของทาโอทาแล้วคุณจะหมดข้อสงสัย คุณจะสบายใจขึ้น ได้ยินมาว่าวันนี้จะเข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลง เด็กคนหนึ่ง ก็คืออัจฉริยะในปีนั้นเปยเตาเตา
ที่คุณพูดถึงคือหลานชายคนเดียวของตระกูลเป่ยใช่ไหม เขานี่แหละที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะ
นักร้องตัวน้อย
คุณยายเพ่ยและคุณเพ่ยเมื่อก่อนในวงการดนตรีมีผลงานมากมาย อืม พันธุกรรมแข็งแกร่งจริง หาหะ
ดูสิ หลานชายของท่านยอดเยี่ยม เป็นที่รู้กันดี โดดเด่นขนาดนี้ คงมีแค่ลูกชายของฉัน และหลานของคุณ เพื่อนผู้ชมทุกท่าน ต่อไปนี้เรามาให้เสียงปรบมือที่ดังที่สุดกันเถอะ ขอเชิญพบกับนักร้องตัวจบวันนี้ นักร้องน้อยไปเทาๆ ขึ้นเวทีแล้ว
เด็กน้อยแก ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม วันนี้เทาๆมีการประกวดร้องเพลง แกยังมาสายอีก แกตั้งใจมาสายใช่ไหม อย่ามาทำตัวขัดขวางฉันนะ ไม่มีป้า
没有小姨，
ฉันไปโรงพยาบาลเพื่อเอายาโรคหืด
我去医院拿哮喘药。
การเอายามันสำคัญมากเหรอ มันเป็นเรื่องสำคัญไหม ฉันบอกเธอแล้ว ถ้าเธอเสียเวลาในวันนี้ ฉันจะทำให้ลูกชายฉันได้รางวัลแล้วฆ่าเธอ ยังจะชักช้าอยู่ทำไม รีบไปเถอะ ชักช้าอยู่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอสืบทอดพรสวรรค์ในการร้องเพลงจากตระกูลเพ่ยช่วยให้เต่าเต่าได้รางวัล ฉันคงจัดการเธอไปนานแล้ว
พวกคุณดูสิ อัจฉริยะน้อยทุกครั้งที่ร้องเพลงจะปิดม่านเสมอ ในที่สุดเขาก็มาถึงแล้ว
天上的星星不说话，地上的娃娃想妈妈。天上的眼睛眨呀眨，妈妈的心呀鲁冰花。家乡的茶园开满花，妈妈的心肝在天涯。
แม่
แม่
นี่คือวิธีเล่นที่ฉันคิดขึ้นเองตอนอายุสิบสอง
ที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ในโลกนี้ไม่มีใครเรียนรู้ได้ เต๋าเต๋าจริงๆไม่ทำให้ผิดหวัง เขาคือลูกชายของฉัน
หรือว่าฉันเข้าใจผิดไป เต๋าเต๋าจริงๆ คือลูกของหยวนจริง ไป เอาเด็กที่กำลังเล่นเปียโนอยู่ ให้ฉันไปเอาลงมา
ไม่
ฉันจะขึ้นไปดูเอง ยาย ฉันกำลังเล่นเปียโนอยู่ เธอจะขึ้นมาทำไม หลิวอันอัน ฉันเห็นคุณยายเดินมาที่เวที กำลังเดินมาทางนี้ คุณรีบลงไปเร็ว เต่าเต่า เมื่อกี้มันเป็นคุณเต่าเต่าที่เล่นเปียโนจริงๆ แม่คุณพูดอะไรนะ นี่ไม่ใช่เต่าเต่าที่เล่นอยู่ เป็นใครได้อีกล่ะ งานเลี้ยง ดูสิแม่เรามีความสุขขนาดไหน เต่าเต่ายังไม่เสร็จการแสดงเลย ก็อดใจไม่ไหว รีบขึ้นมาหาเต่าเต่าแล้ว ฮือ
แม่ แค่ไม่กี่นาทีก็รอไม่ไหวแล้ว ยังปากแข็งอีกนะ ไม่ชอบเตาเตาเหรอ
ก็โอเคนะ คราวนี้เต่าเต่าทำผลงานค่อนข้างเสถียร ดูเหมือนคราวนี้จะคว้าแชมป์อีกแล้ว อ้อแล้วก็แม่หยานจริง วันนี้พอดีเป็นวันเกิดของน้องเทาเทา งานเลี้ยง เราจะไปที่บ้านหลู่ไปฉลองวันเกิดให้เขากันเถอะ
โอ้โห นี่เป็นวันเกิดแรกที่ฉันได้ฉลองกับลูกชาย ที่ฉันได้อยู่ด้วยกัน แม่ เรารีบกลับบ้านกันเถอะ ให้ท้าวทอมีวันเกิดที่ดี ฉลองวันเกิด
เดินกลับบ้านกันเถอะเด็กคนนั้น หยุดนะ ลูกอันอันน่ารักจัง ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ โดนคุณยายเห็นเข้า เด็กดี เธอมาที่นี่ได้ยังไง แม่นี่คือพี่สาวของฉัน ลูกของบ้าน พี่สาวฉันเมื่อหลายปีก่อน เคยประสบอุบัติเหตุแล้วหนีไป เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ ตั้งแต่เด็กก็อยู่ในกองถ่าย รับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ
เธอมีพี่สาวด้วยนะ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
พ่อแม่ไม่ให้ฉันพูด กลัวคนอื่นคิดว่า ฉันมีพี่สาวเป็นฆาตกร ดูถูกฉัน แผลหนาๆ นี้เกิดจากการ
เล่นเปียโน
มานาน
โครงสร้างของสายเสียงนี้สมบูรณ์แบบจริงๆ
เสียงทองคำที่หายากในรอบร้อยปี ดีพูดกับคุณยายสิ เจ้าทำจริงๆ เหรอ แค่เป็นคนทำงานบ้านที่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะคุณยาย
是的，妈，
น้องชายฉันแข่งที่นี่
弟弟在这里比赛，
ฉันมาดูเขาแข่ง
是来看他比赛的。
คุณหญิง รายงานการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่คุณต้องการ ออกมาแล้ว